สวัสดีครับจากร้านทูนเซอร์วิสนะครับวันนี้นะครับทางร้านจะรีวิวเครื่องกลึงเล็กนะครับ WM 210 VR นะครับ เป็นตัวนี้นะครับของแถมนะครับก็จะมีชุดด้ามที่7ด้ามนะครับมีดกลึงปอกกลึงปาดหน้านะครับมีดเจาะร่องมีดกลึงเกลียวนอกเกลียวในมีดขวานนะครับขวานรูในแล้วก็จะมีด้ามประแจให้ทุกด้ามนะครับให้ทุกด้ามของนี้มีเม็ดมีดให้2กล่องนะครับมีเวอร์เนีย1ตัวมีศูนย์เป็นศูนย์ตายนะครับแล้วก็มีหัวจับบอกสว่านนะครับจะมีจับปลาให้พร้อมนะครับมีชุดเฟืองเกลียวนิ้วเกลียวมิล แล้วก็ตัวนี้เป็นฟันกลับหัวจักร5นิ้ว ประแจแล้วก็คู่มือนะครับคู่มือ1เล่มนะครับคู่มือ1เล่มแล้วก็มีกล่องเครื่องมือนะครับของเครื่องมือ1กล่องส่วนตัวเครื่องนะครับการทำงานของเครื่องง่ายๆนะครับเสียบปลั๊กไฟสถานะโชว์ขึ้นทันทีนะครับเราเปิดเครื่องปกติได้เลยนะครับเมื่อเราเปิดเครื่องเครื่องก็ทำงานได้เลยนะครับทีนี้ตัวนี้พิเศษตรงไหนนะครับพิเศษที่มี feed direction นะครับก็คือตัวนี้นะครับตอนนี้ feed อยู่ที่ตรงกลางนะครับก็ตัว feed ก็จะไม่ทำงานนะครับเวลาเราหมุน feed ไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับตัว feed direction ก็จะทำงานทันทีนะครับสามารถ forward reverse ได้เลยนะครับสำหรับ feed direction หมุนได้เลยนิ่มนะครับนิ่มมาก โอเคเห็นไหมครับนิ่มมากเลยทีนี้เวลาเราจะเดิน auto นะครับเราก็กด feed เดิน auto ได้ตัวนี้มีเพิ่มขึ้นมานะครับมีนาฬิกากลึงเกลียวเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนะครับกรณีที่เราเดิน auto นะครับแล้วก็กดสับ auto ได้เลยนะครับพอเราสับ auto เสร็จแล้วนะครับเราก็มาเปิด feed direction ได้นะครับจะเปิด feed direction ก่อนหรือจะสับ auto ก่อนหรือจะสับ auto ก่อนแล้วเปิด feed direction ก็ได้หมดเลยนะครับเห็นไหมครับใช้งานง่ายมากนะครับกรณีกลึงมาถึงจุดกำหนดแล้วนะครับเราสามารถที่กดหยุดได้เลยนะครับโดยปิดที่ feed direction จะเดินกลับนะครับแล้วก็กินชิ้นงานกลับแล้วก็ reverse นะครับตัว feed direction ได้เลยตัวนี้ใช้งานง่ายมากนะครับใช้งานง่ายมากผมทำให้ดูทีนึงเห็นไหมครับใช้งานง่ายจริงๆตัวนี้นะครับเราจะมารีวิวการใช้งานของเครื่องจริงนะครับโดยการกลึงชิ้นงานจริงให้ลูกค้าดูนะครับกรณีที่เราจะยกเลิกนะครับเราจะปิด feed direction นะครับหรือจะยกตัว stopper ขึ้นมาตัวมือโยกนะครับมือโยกขึ้นมายกขึ้นมาเครื่องก็หยุดทำงานทันทีนะครับกรณีที่ตัวเครื่องนะครับมาอยู่ใกล้กับตัวหัวชิ้นงานนะครับเราสามารถที่จะ เปิดฝา cover นะครับขึ้นเครื่องก็จะหยุดทำงานทันทีนะครับโอเคตัวนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเรามารีวิวการใช้งานจริงของเครื่องดูไปชมกันต่อเลยนะครับ ตัวนี้เดิน auto นะครับกินไปกินกลับป้อนชิ้นงานเข้าแล้วก็กินไปได้เลยนะครับ โดยใช้ feed direction ในการปรับตั้งการกินชิ้นงานนะครับ ก็เดิน feed ไป feed กลับตัวนี้นะครับจะทำให้ชิ้นงานของเรานะครับทำงานได้เร็วขึ้นป้อนชิ้นงานแล้วก็ forward นะครับเดินกินชิ้นงานเข้าไป แล้วก็หยุด feed direction นะครับป้อนชิ้นงานเข้าไปอีกแล้วก็เดิน feed direction กลับนะครับป้อนไปป้อนกลับนะครับชิ้นงานจะทำงานได้ เร็วขึ้นเยอะนะครับการป้อนชิ้นงานนะครับเราป้อนครั้งละ2-4 ขีดนะครับ โอเคครั้งนี้ครับเครื่องกลึงเล็กนะครับไม่มีข้อกำหนด นะครับตั้งมีดตามที่มีดสามารถสับเปลี่ยนชิ้นงานได้เลยนะครับป้อนเข้านะครับ ครั้งละ2-4 ขีดนะครับเดินกินปกติไปได้เลย อันนี้คืออยู่ด้านในนะครับ เครื่องกลึงเล็กนะครับต้องค่อยๆกลึงไปเรื่อยๆนะครับใช้เวลาหน่อย แต่คุณภาพชิ้นงานนะครับรับประกันได้ หลังจากที่เรากลึงชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ชิ้นงานเงาสวยงามนะครับ แบบนี้นะครับเงาเงาเลย ทีนี้เป็นงานใหญ่นะครับกลึง test ให้ดูก่อน เงาวิ้งนะครับทุกด้าน กินชิ้นงานครั้งละ2 ถึง 4 ขีดนะครับ ตัวนี้จะกินใช้แบบ feed direction นะครับกินไปกินกลับ ตัวนี้ชิ้นงานตรง50มิลนะครับ ตัวนี้เราเดินแบบ forward ของ feed direction ไปก่อนนะครับ พอสุดทางนะครับเราก็ปิด feed direction ไว้แล้วก็เดินกลับ โดยป้อนชิ้นงานเข้าไปอีก 0.2 นะครับก็คือ4ขีดนะครับ2ขีดก็คือ 0.1 นะครับ4ขีดก็คือ 0.2 มิลนะครับ ชิ้นงานเดินมาเรื่อยๆนะครับเมื่อชิ้นงานเข้ามาใกล้ถึงหัวเครื่องนะครับเราก็เตรียมตัวปิด feed direction นะครับ ปิด feed direction นะครับตัวนี้นะครับจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นเยอะนะครับป้อนชิ้นงานเข้าไปอีก2 ถึง 4ขีดนะครับ แล้วก็เดิน feed direction กลับนะครับตัว feed direction นะครับไม่ต้องกังวลว่าเราจะเดินผิดทิศทางนะครับเราจะมีลูกศรบอกไว้นะครับ ว่าเราเดินหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยจะเดินเข้าหรือเดินออกนะครับ อย่าลืมนะครับตัวตะขอนะครับเดี๋ยวเศษนะครับจะใช้มือดึงนะครับ ใช้มือดึงไม่ได้นะครับเดี๋ยวเศษบาดมือนะครับ เราแบบหาที่ติไม่ได้เลยนะครับเราวิ่งนะครับ หาที่ติไม่ได้ หลังจากที่เรากลึงตัวนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะไปกลึงด้านหน้าให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคทีนี้เราก็เตรียมปิด feed direction นะครับ เรียบร้อยนะครับอยู่ตัวหน้าที่เรากลึงเสร็จเรียบร้อย ทีมงานเข้าไปเรื่อยๆนะครับทีมงานเข้าไปเรื่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้นะครับเราจะมาอยู่ที่เส้นขอบนะครับเส้นขอบของชิ้นงาน แล้วผมก็จะปิด feed direction นะครับ ถึงขอบปุ๊บนะครับเราก็จะปิด feed direction ให้แบบนี้นะครับป้อนชิ้นงานเข้าไปเดิน feed direction กลับได้เลยนะครับ อาจจะมีสถานบ้างเพราะว่าตัวที่เป็นมุมองศานะครับมันเข้ามุมฉากพอดีนะครับมันเข้ามุมฉากพอดีแต่ครั้งต่อไปเราไม่ต้องให้เครื่องชนนะครับเราไม่ต้องให้เครื่องชนเราแค่เอาไปใกล้แล้วก็เดิน manual ต่อได้เลยนะครับโอเคเมื่อเราเดิน feed direction กลับมานะครับจนสุดแล้วนะครับเราก็ปิด feed direction อีกทีนึง ป้อนชิ้นงานเข้าไปนะครับ2ขีดถึง4ขีดนะครับแต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับจะจับ dimension ของชิ้นงานนะครับต้องวัดขนาดก่อนนะครับก่อนที่จะป้อนชิ้นงานตัวนี้เราจะกลึงผิวเรียบให้ดูก่อน รับรองผิวมันเงานะครับ อย่างเคสตรงนี้นะครับจะถึงตรงจุดมุมแล้วนะครับเราก็หยุด stopper ไว้ก่อน แบบนี้แล้วก็เดิน manual ต่อ ป้อนชิ้นงานออกมานะครับ ใช้งานง่ายนะครับสามารถเดิน feed direction เข้าออกได้เลย รอบสุดท้ายนะครับ กลับมาอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวนะ ตัดยาก หลังจากที่เรากลึงชิ้นงานเสร็จนะครับตัวนี้ในผิวมันสวยนะครับเงา คุณภาพเกินราคามากนะครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูผิวชิ้นงานใกล้ๆกันนะครับ เรามาดูกันชัดๆนะครับหลังจากที่กลึงชิ้นงานเสร็จแล้วนี่ diameter 50 มิลนะครับ อย่างเงานะครับอย่างเงา ชิ้นงานนะครับหลังจากที่เรากลึงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างสวยครับบอกเลย สวยมาก เงาวิ้งนะครับ คุณภาพเกินตัวจริงๆ ทีนี้นะครับก่อนที่เราจะกลึงเกลียวนะครับเราตรวจความเรียบร้อยนะครับปิดฝา cover นะครับของชุดเกียร์เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ผมจะใช้รอบที่500นะครับ550นะครับใช้รอบที่550ตัวนี้เพลาอยู่ที่19 มิลนะครับเพลา19 มิลเป็นผิวดิบ อ่ะทีนี้การกลึงเกลียวนะครับไม่มีอะไรเลยเพราะว่าเรามีนาฬิกาเกลียวแล้วนะครับก็จะกลึงง่ายมากนะครับ ตั้งระยะในการกลึงก่อนนะครับพอเราได้ระยะในการกลึงนะครับตกร่องก่อน ตกร่องเกลียวนะครับว่าเราจะกลึงเกลียวมาถึงจุดไหนนะครับตกร่องเกลียวไว้นะครับเพื่อที่จะเอาไว้ดึงหยุดนะครับอ่ะทีนี้เราก็มาดูที่นาฬิกาเกลียวนะครับ ว่าเราจะสับเลขไหนนะครับ เมื่อเราคิดว่าเราจะสับเลขตัวไหนแล้วเราก็สับให้ตรงเลขเดิมนะครับสับให้ตรงเลขเดิม สมมติว่าผมต้องการจะสับเลขหนึ่งนะครับผมก็จะสับเฉพาะเลขหนึ่งนะครับมันก็จะลงเกลียวเดิมๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เมื่อมาถึงเลขหนึ่งนะครับ ผมก็สับเลย อันนี้เป็นทิศหนึ่งนะครับก็หยุดเห็นไหมครับ เราสามารถที่จะยกนะครับ ยก ไม่ให้ตัวกินเกลียวไปมากกว่านี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลายเศษ นะครับคลายเศษกลับ แล้วก็หมุนกลับ หมุนกลับมาเลยนะครับ แล้วก็ป้อนค่าเข้าไปใหม่ นะครับ แล้วเราก็สับครั้งที่สองนะครับ สับให้ตรงเลขหนึ่งเท่านั้นนะครับ สับให้ตรงเลขหนึ่งแล้วก็หยุด เห็นไหมครับ ถ้าเรามีนาฬิกาเกลียวนะครับ มันก็จะใช้งานง่ายนะครับ ยิ่งมี feed direction เข้าไปด้วยแล้วยิ่งจะใช้งานง่ายขึ้นไปอีกนะครับ อ่ะทีนี้เราก็คลายเศษ แล้วก็หมุนกลับมานะครับ หมุนกลับมาเสร็จแล้วก็ป้อนค่าเข้าไปใหม่นะครับ ป้อนครั้งละ4ขีดก็ได้นะครับง่ายๆนะครับเครื่องกลึงเล็กนะครับ ป้อนครั้งละ4ขีดสับครั้งที่สามนะครับ สับให้ตรงเลขเดิมเท่านั้นนะครับ จะกินครั้งที่สาม หยุด เห็นไหมครับกลึงเกลียวง่ายมากนะครับ ผมคลายออก คลายออกมาแล้วก็เดินกลับ แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะครับ ป้อนค่าเข้าไปครั้งละ4ขีด3ขีด4ขีดก็ได้นะครับค่อยๆกินไปเรื่อยๆ ตอนนี้เกลียวเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ สับไปเลย กลึงง่ายมากนะครับ หยุด เห็นไหมครับ ไม่มีทางที่เกลียวจะกินเลยชิ้นงานไปนะครับ คลายเศษ คลายเศษออกมานะครับ แล้วก็หมุนกลับมา แล้วก็กินเข้าไป สับให้ตรงเลขหนึ่งอย่างเดียวนะครับ ผมตั้งไว้ที่เลขหนึ่งผมก็สับเลขหนึ่ง ระยะพิษก็จะตรงจุดเดิมเลยนะครับ จะตรงจุดเดิมเลย เกลียวขึ้นแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้ว แต่นะครับมันมีเซอร์ไพรส์เพิ่มไปอีกนะครับ เราสามารถที่จะหยุดเครื่องได้ นะครับ หยุดเครื่องตรวจชิ้นงานวัดชิ้นงานได้นะครับ ตรวจเครื่อง ตรวจชิ้นงานได้นะครับ ว่าระยะ pitch ของเราลึกพอหรือยังนะครับลึกพอหรือยังถ้าใครมีตัวรองก็ใช้ตัวรองนะครับ ถ้าใครไม่มีนะครับ ก็ใช้หวีวัดเกลียวนะครับ ใส่เข้าไปนะครับพอดีเป๊ะนะครับพอดีเป๊ะขยับไม่ได้เลยนะครับขยับไม่ได้เลยแต่ตัวนี้ความลึกน่าจะยังไม่ถึงนะครับทีนี้เวลาเรามาซ้ำเราหยุดเครื่องใส่น็อต test ทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับเรามา กลึงซ้ำอีกทีนึงนะครับกลึงเกลียวซ้ำอีก ก็เปิดเครื่องปกติเหมือนเดิมเลย แต่รอบเท่าเดิมหรือรอบช้ารอบเร็วก็ได้หมดนะครับแล้วแต่เราชอบผมเล่น600เลยนะครับ589 600นะครับ ทีนี้ผมก็จะสับลงขอให้ตรงเลขเดิมนะครับระยะ pitch เราก็จะอยู่จุดเดิมนะครับ กินเข้าไปนะครับ ปึ๊บหยุดคลายออกมานะครับคลายออกมา แล้วหมุนกลับ กินชิ้นงานเข้าไปนะครับ สับอีกครั้งเราจะกินตรงระยะ pitch เดิมนะครับกดนะครับ ตอนนี้เกลียวน่าจะคมแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะหยุดดูอีกครั้งหนึ่งนะครับจะหยุดดูอีกครั้งหนึ่งก็ คลายเศษออกก่อนนะครับ แล้วก็หมุนกลับ ปิดเครื่องนะครับ ระยะ pitch อยู่จุดเดิมเป๊ะพอดีเลยนะครับกลึงเกลียวง่ายมากนะครับกลึงเกลียวง่าย ถ้าจะซ้ำรอบที่3ได้ไหมได้นะครับเราตรวจเกลียว test เกลียวก่อนแต่ที่สำคัญนะครับเราห้ามถอดนาฬิกาเกลียวนะครับห้ามถอดนาฬิกาเกลียวที่เหลือ ได้หมดนะครับที่เหลือได้หมดอ่ะเดี๋ยวมากลึงครั้งที่3เพิ่มอีกสักนิดนึงนะครับเปิดไปเลย รอบสัก586เหมือนเดิมนะครับ586เหมือนเดิมอ่ะทีนี้เราก็มาสับเกลียวกินงานเข้าไปก่อนนะครับรอบนี้จะกินเกลียวครั้งสุดท้ายนะครับ กินเกลียวครั้งสุดท้ายก็สับเลข1เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ลึกเลยนะครับปึ๊บหยุดเรียบร้อยนะครับกลึงเกลียวเสร็จแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาตรวจกัน หมุนออกได้เลยนะครับเกลียวคมแล้วนะครับเกลียวคมแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาตรวจเกลียวกันนะครับ กลึงเกลียวง่ายมากนะครับ switching กันแบบพอดีมากๆเลย เปลี่ยนเฟืองก็ง่าย กลึงเกลียวก็ง่ายนะครับตัวนี้ pitch หนึ่งนะครับตั้งไว้ pitch หนึ่ง อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเกลียวกันนะครับ ตัวเกลียวนะครับเราไม่มีตัวรองนะครับเราก็จะใช้หวีวัดเกลียวลองดูนะครับแล้วก็ขยับดูนะครับเข้ากันพอดีเป๊ะเลยนะครับเข้ากันพอดีเป๊ะเลย โอเคก็กลึงเกลียวก็เสร็จเรียบร้อยนะครับใครต้องการ pitch เท่าไหร่ก็ตั้งตามระยะ pitch นะครับถ้ามีนาฬิกากลึงเกลียวมี feed direction ก็จะใช้งานง่ายขึ้นเยอะนะครับ ก็จะใช้งานง่ายขึ้นเยอะ อ่ะโอเคกลึงเกลียวนะครับ เรียบร้อย ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจ เครื่องกลึงนะครับ WM 210 VR นะครับตัวนี้มี feed direction นะครับมีนาฬิกาเกลียว มี emergency นะครับมี reverse forward ตัวนี้ครบนะครับครบทุกอย่างกลึงง่ายนะครับกลึงเกลียวก็ง่าย ใครสนใจนะครับทักสอบถามเข้ามาได้
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า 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 โหจ่าผมนั่งทำอุปกรณ์อยู่ วันนี้ไม่ได้เสพอย่ามากวนได้ไหมจ่าห้องคนอื่นมีตั้งเยอะแยะ และนี่มันห้องผมอย่ามากวนได้ไหมจ่าผมนั่งทำอุปกรณ์ครับ ไม่ได้เดือดร้อนใครอย่ามาจับได้ไหมจ่าเพราะอุปกรณ์มันต้องมีกลไก อุปกรณ์จะพาเราไปผจญภัย แต่ว่าผมไม่ได้จงใจ แต่อุปกรณ์ของผมนั้นมันต้องลนไฟ ไม่ได้ขับรถไปชนใคร ข้างห้องก็ส่ง